ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงคำตรัสที่พระองค์ได้แสดงไว้ดีแล้วก็เป็นไป เพื่อความดับทุกข์ของหมู่สัตว์ทั้งหมด แต่ทีนี้ว่า อัธยาศัยของหมู่สัตว์มันก็แตกต่างกันไป พระพุทธองค์ก็จะได้แสดงไว้เป็นเรื่องของขันธ์ห้าเนี่ย แสดงในพระสูตรอย่างเงี้ย พระองค์ก็จะแสดง แสดงเป็นบุคคลเป็นอะไรอย่างนี้ ในอภิธรรมอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ก็จะแจกแจงว่าจิตมันเป็นยังไง เวทนามันเป็นยังไง พระองค์ก็จะแจกแจงแยกออกไปเป็นอย่างๆอย่างๆ ทีนี้ว่าอัธยาศัยของสาวกแต่ละท่านอย่างเงี้ย มันได้แค่ตามกำลังของตัวเอง แต่ว่ามันคือเรื่องเดียวกัน นั่นมันเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าที่จะแสดงธรรม ส่วนพระธรรมก็คือเพื่อที่ว่า มันจะได้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก มันจะได้อยู่ให้รู้สถานะกัน มันจะได้รู้ระเบียบการอยู่ร่วมกันอะไรร่วมกันอย่างนี้ มันจะได้ไม่ปีนเกลียวกันแล้วข้อวัดมันจะได้ถูก มันจะได้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วมันก็จะได้มีแบบแผนที่เราปฏิบัติเพื่อที่ว่า เราจะต้องทำยังไงยังไงอย่างนี้ ทั้งหมดก็เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น ก็เป็นไปเพื่อความที่ ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นเท่านั้น ก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เท่านั้น แต่การใช้คำของพระพุทธองค์อย่างเงี้ยมันแตกต่างกันไป สาวกแต่ละท่านอย่างเงี้ย บางทีอย่างท่านพายัพอย่างเงี้ย ท่านก็ได้สะสมมาเยอะ ท่านก็ไม่ต้องได้ยินได้ฟังมาก มันก็คือเรื่องเดียวกันว่า ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินทราบก็สักแต่ว่าทราบอย่างนี้ มันไม่ปรุงแต่งว่าเป็นนั่นเป็นนี่ มันรู้ตรงไปตรงมาอย่างซื่อๆ มันเป็นการเจริญอินทรีย์ที่ยอดเยี่ยม แต่ท่านสะสมมาเยอะแล้ว มันคือเรื่องเดียวกัน สาวกที่จะถ่ายทอดธรรมะของพระองค์นี้ได้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าใครก็จะมาถ่ายทอดได้ดี อย่างพระหูสูตรอย่างเงี้ย พระองค์ก็จะตัดไว้หลายแบบ ก็พระหูสูตรได้ยินได้ฟังมาก ถ่ายทอดก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็มี พระหูสูตรที่ได้ยินได้ฟังมาก แล้วก็ทรงจำได้ดีมาก แล้วก็พอถ่ายทอดได้ พระหูสูตรที่ได้ยินได้ฟังมาก แล้วก็ทรงจำได้ดีมาก แล้วก็ถ่ายทอดได้ดีมาก มันได้แค่ตามกำลังสติปัญญาของตัวเอง ภูมิของตัวเองเท่านั้น ครั้งที่พระองค์ ได้มีพระอรหันต์เกิดขึ้นใหม่ๆหกสิบกว่ารูปหกสิบเอ็ดรูปอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ได้ให้ไปเผยแผ่ธรรมะไปที่ละคนที่ละคนอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใช้คำพูดอะไรมากมาย ก็คือท่านปฏิบัติจบกิจอยู่แล้วก็คือ ก็เพียงแต่แสดงสิ่งที่ท่านทำได้มาตรงไปตรงมาตามภูมิของตัวเอง มันก็มีคนที่น้อมมาปฏิบัติแล้วก็บรรลุมรรคผลกันก็มี แตกหน่อออกไปมากมาย มันก็คือเรื่องเดียวกันที่ได้ยินจากพระพุทธเจ้ามาแล้วน้อมมาปฏิบัติเห็นมรรคเห็นผลอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็เปรียบเสมือนหมอใหญ่ส่วนสาวกก็เปรียบเสมือนแพทย์แพทย์เฉพาะทาง สาวกนี้ก็คือจะเด่นไม่เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะถ่ายทอดไปเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น เป็นไปตามภูมิของตัวเองตามกำลังของตัวเอง อย่างท่านพระสารีบุตรอย่างเงี้ย ก็ได้ยินจากท่านพระอัสสชิ ส่วนท่านพระอัสสชินี้ก็คือมันเป็นธรรมะที่ท่านปฏิบัติจากพระพุทธเจ้ามาจบกิจแล้วเพียงแต่ท่านใช้คำสมมติให้ท่านพระสารีบุตรเข้าใจเท่านั้นเอง ท่านพระสารีบุตรได้พิจารณาแล้วก็ได้พิจารณาฟังตามท่านพระสารีบุตรก็ได้เป็นพระโสดาบัน มันมีหลักอยู่มันไม่ใช่ว่าพูดอะไรมั่วๆแต่ถ้าว่า เราปฏิบัติไม่ได้อย่างเงี้ยเราไม่เข้าใจเราก็พูดอะไรไปก็คือมันบางทีมันพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ส่วนท่านพระอัสสชินี่ก็คือถ่ายทอดจากใจสู่ใจอย่างเงี้ยแล้วท่านพระ สารีบุตรก็ไปถ่ายทอดให้ท่านพระโมคคัลลานะฟังจากใจสู่ใจอย่างเงี้ย มันรับกระแสถึงกันแล้วมันพิจารณาตามอย่างเงี้ยมันก็บรรลุมรรคผลได้ มันคือเรื่องเดียวกันแต่วิสัยพระพุทธเจ้าก็อีกอย่างหนึ่ง วิสัยสาวกก็อีกอย่างหนึ่ง บางคนดื้อมากๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้จนกว่าคนนั้นจะเข้าในข่ายพยานของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ถึงจะบรรลุมรรคผลได้ อย่างท่านชฎิลสามพี่น้องอย่างเงี้ยก็เข้าข่ายพยานของพระพุทธองค์ อย่างท่านชฎิลเนี่ยตอนท่านจะพระนิพพานท่านก็ได้เล่าบุพกรรมไว้ให้ว่า ท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิมาหลายภพหลายชาติแม้ชาติสุดท้ายเนี่ยท่านก็เป็นมิจฉาทิฏฐิได้เห็นผิด ได้สำคัญว่าตัวเองนี่เป็นพระอรหันต์ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติปฏิปทาของพระอรหันต์เลย ด้วยความอนุเคราะห์ความเมตตาของพระพุทธเจ้าได้ประแสดง แสดงฤทธิ์เพื่อที่จะ ลดมานะทิฏฐิของท่านชฎิลไม่อย่างนั้นท่านชฎิลก็จะเมาว่าตัวเองนี่เก่งเป็นพระอรหันต์อยู่ ด้วยความอนุเคราะห์อย่างเงี้ยก็คือพระพุทธเจ้า แสดงฤทธิ์อยู่ประมาณ สามพัน กว่าหรือ สองพัน กว่านี่แหละกว่าท่านชฎิล จะยอมถอดถอนมานะทิฏฐิแล้วยอมฟังพระพุทธเจ้า คนเราถ้ามันถอดถอนมานะทิฏฐิในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เนี่ยเข้าใจว่าตัวเองรู้แล้วมันวางสิ่งเหล่านั้นทิ้งให้หมด แล้วฟังคนที่เขาบรรลุมรรคผลจริงๆฟังคนที่เขาเข้าถึงจริงๆ แล้วมันพิจารณาตามซื่อๆอย่างเงี้ย มันบรรลุมรรคผลได้ไม่ยากเราเป็นผู้เดินตาม สิ่งที่มันยากมันยากในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วเราเข้าใจว่าเรารู้แล้วเราไม่บรรลุมรรคผลเราเข้าใจว่าเราบรรลุมรรคผล ศีลเราไม่บริสุทธิ์เราเข้าใจว่าศีลเราบริสุทธิ์กรรมบทสิบเราไม่บริสุทธิ์เราเข้าใจว่ากรรมบทสิบเราบริสุทธิ์เราไม่มีฌานเราเข้าใจว่าเรามีฌาน สิ่งที่มันยากมันยากตรงที่ว่าเราหลงเราหลงเราเข้าใจผิดแล้วเราไม่วางมานะ ส่วนการปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย ปฏิบัติเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น ไม่ว่าจะแสดงสูตรไหนจะยาวจะสั้นจะอะไรก็แล้วแต่ มันก็คือเรื่องเรื่องเดียวกันก็คือเป็นเรื่องของขันธ์ห้า ของธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา ส่วนที่จะถ่ายทอดจากแต่ละคนอย่างเงี้ยจริตมันก็ต่างกันไป วันนี้คำสอนพระพุทธเจ้ายังอยู่สมบูรณ์พระที่ปฏิบัติได้มรรคได้ผลตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็ยังหลุดพ้นมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีไม่มีเป็นสอง แล้วพระพุทธเจ้าตัดอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น ศาสนาพระพุทธองค์ได้ประกาศไว้ประมาณ ห้าพัน ปี ยังคงจะมีสาวกที่ปฏิบัติคำสอนพระองค์หลุดพ้นรุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย แล้วก็จะมาสืบทอดพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์จนครบ ห้าพัน ปีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ให้เราวางมานะทิฏฐิวางความรู้ของเราลง ให้เรารู้ว่า เราไม่รู้ให้เรายอมรับว่าเราไม่รู้ แต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราก็ไม่วางความรู้ของเราเนี้ย มันไม่มีใครสอนเราได้มานะทิฏฐิมันขวางเราอีโก้เรามันขวางเรา แล้วความอ่อนโยนเรามันไม่มีธรรมะมันจะไหลเข้าสู่ในใจไม่ได้ ให้เราทิ้งความรู้เราแล้วทำตามอย่างซื่อๆระเบียบวัดมีอย่างไรให้เราทำตามอย่างซื่อๆเขามีมานั่งสมาธิตอนเย็นสวดมนต์แผ่เมตตา เราก็มาทำอย่างซื่อๆเขามีทำตอนเช้านั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาเราก็มาทำอย่างซื่อๆเขามีให้ไปบิณฑบาต แล้วก็สำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ให้เราทำตามอย่างซื่อๆเจริญสติตามอย่างซื่อๆเมื่อเราทำตามอย่างซื่อๆอย่างเงี้ยเราไม่ส่งจิตออกไปนอกเราไม่รับข้าศึกใหม่เข้ามา ต่อต่อไปศีลเราจะสมบูรณ์กรรมบทสิบมันก็จะสมบูรณ์ แล้วระหว่างเราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเราอยู่ในข้อวัดที่ถูกเราทำเหตุถูกอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นมหาสติ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถที่เราทำการทำงานดูแลเสนาอาสนะเนี่ยเราจะเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในระหว่างวัน ต่อต่อไปเนี่ยจิตเนี่ยมันจะผ่องใสมันจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง มันจะมีนิติญาณเกิดความเบื่อหน่ายมันจะเกิด มันจะค่อยๆถูกถอดถอนละนันทิไปได้โดยอัตโนมัติที่เราสร้างเหตุถูก ให้เราทิ้งสัญญาทิ้งความรู้ทุกอย่าง เราอย่าเพิ่งคิดจะไปเป็นนั่นเป็นนี่ให้เราเดินตามอย่างซื่อๆให้เราทำความดับทุกข์ให้ตัวเราได้เสียก่อน แล้วมันจะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางของเรา เพราะชีวิตเรามันเหลืออีกไม่นานแล้ววันเวลามันก็ผ่านไปทุกวัน มันรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยนั้นเกิดขึ้นมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนัตตา มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา มันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆละค่อยๆวางเมื่อมันวางถึงที่สุดมันจะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชามันจะเห็นรูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาสัญญาก็สักแต่ว่าสัญญาสังขารก็สักแต่ว่าสังขาร วิญญาณก็สักแต่ว่าวิญญาณ มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟ ลมก็สักแต่ว่าลมมันไม่ได้เห็นเป็นนั่นเป็นนี่มันรู้เห็นตามความเป็นจริง มันจะอิสระจากทุกอย่างมันมีความสุขมันเบามันสบาย ร่างกายนี้จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้ายสำหรับเรา ให้เราน้อมมาปฏิบัติอย่างซื่อๆตรงไปตรงมามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ